บทที่ 708 ชัยชนะ หน้าของเย่ หลินกระตุกขึ้น และในที่สุดใจที่มืดมนของเขาก็เข้าใจแล้ว เขาถูกล่อลวงจนหลงทาง เดินเบี่ยงออกจากเส้นทางของตัวเอง เย่ หลินหายใจลึกๆ ฟื้นคืนความสงบและหลับตา อาจารย์ พรุ่งนี้นิกายของข้าจะมีการแข่งขันสาวกภายนอก จะมีสาวกภายในใหม่เพียง10คนเท่านั้น แต่ข้าเป็นเพียงสาวกภายนอกอันดับที่ 21 ข้าควรทำอย่างไร เย่ หลินหนุ่มถามบรรพบุรุษมังกร ดวงตามังกรขนาดใหญ่จ้องมองอย่างเย็นชา เสียงของมันดังกึกก้อง กำจัดคน 20 คนที่อยู่ข้างหน้าเจ้าให้หมด แต่ข้าเอาชนะพวกเขาไม่ได้ เอาชนะพวกมันให้หมด ไม่อย่างนั้นอย่าไปหาข้าอีก บรรพบุรุษมังกรพูดอย่างเย็นชา แล้วหันหลังให้ น่าเศร้าเสียใจ เย่ หลินหนุ่มรู้สึกติดอยู่ในจุดยาก พวกเขาเก่งกว่าข้าทั้งศิลปะการต่อสู้และวิธีการฝึกฝน ข้าจะเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร และ10คนแรกจะได้เป็นสาวกภายใน ข้าแค่ต้องเอาชนะ10คนเท่านั้น ไร้ค่าไซหัวไป อาจารย์ ทำไมท่านถึงด่าข้า ข้าพูดผิดอะไรหรือ มนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมและคอยจับโอกาสชนะ และยังอ่อนแอด้วย แต่ถ้าเจ้าคิดเกี่ยวกับตัวเองแบบนั้น เจ้าก็ไม่สมควรเรียกข้าว่าอาจารย์ มังกรขนาดใหญ่พูด ในหมู่สัตว์วิญญาณ ทุกสิ่งมีชีวิตรู้ตำแหน่งของตัวเอง สถานที่ของมันชัดเจนต่อทุกคน เจ้ารู้ไหม เย่ หลินส่ายหัว ข้าจะรู้เรื่องห่วยแตกนั่นได้ไง บรรพบุรุษมังกรเยาะเย้ย นั่นเป็นเพราะตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ความวุ่นวายดั้งเดิม เมื่อสัตว์วิญญาณแพ้ครั้งหนึ่ง อันดับของมันก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกรุ่นต่อรุ่นรู้เรื่องนี้ เมื่อเจ้าแพ้ครั้งหนึ่ง เจ้าจะล้าหลังตลอดไป พวกเราสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าใหญ่ อยู่ที่จุดสูงสุดของสัตว์วิญญาณทั้งหมด เราได้ต่อสู้กันเอง แต่เราไม่เคยชนะซึ่งกันและกันได้ เราจึงยืนร่วมกัน แต่ในใจของพวกมัน ทุกตัวต้องการยืนเหนือทุกคน เป็นกษัตริย์ตัวจริงเพียงผู้เดียว นั่นคือเหตุผล เส้นทางของเรา เส้นทางของสัตว์วิญญาณ คือการชนะ การชนะหมายถึงชีวิต เกียรติยศ และความเคารพ ไม่สำคัญว่าใครอยู่ข้างหน้าเจ้า อ่อนแอหรือแข็งแกร่งแค่ไหน หรือมีกี่คน เจ้าต้องจำคำของข้าไว้เด็กน้อย ถ้าเจ้าจะเป็นลูกศิษย์ของข้า เจ้าแค่ต้องชนะ แม้จะมีคน100คนข้างหน้าเจ้าในนิกาย เจ้าก็ยังต้องผ่านพวกมันทั้งหมดไป เจ้าต้องเสี่ยงชีวิตและต่อสู้กับพวกมันเพื่อชนะ ยังมีอีก3 เดือนเช่นกัน ข้าจะเห็นความก้าวหน้าของเจ้าหลังจากนั้น บรรพบุรุษมังกรหลับตาและขดตัวเข้านอน เย่ หลินหนุ่มกราบและถอยออกไป 3 เดือนต่อมา แสงไฟวาบหนึ่งเผยให้เห็นเย่ หลินอีกครั้ง เส้นลมปราณของเขาถูกทำลาย และแขวนไว้เพียงด้ายเดียว อ๋อ อาจารย์ ข้าชนะแล้ว เย่ หลินหอบหายใจยากลำบาก บรรพบุรุษมังกรจ้องมองอย่างเย็นชา ทั้งหมดหรือ ข้าเอาชนะพวกเขาทั้งหมดแล้ว ข้าเดิมพันชีวิต และพวกเขาคิดว่าข้าบ้า ไม่มีใครอยากเผชิญหน้ากับข้าโดยตรง ในที่สุดข้าก็ออกมาเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยรอยยิ้มเจือจาง เย่ หลินพูดต่อ อาจารย์ท่านพูดถูก มนุษย์เป็นพวกฉวยโอกาสและอ่อนแอ ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับข้า แต่ตอนนี้ร่างกายของข้าพังแล้ว และนิกายภายในไม่ต้องการข้าอีกต่อไป แม้มีคนหัวเราะเยาะข้าว่าเป็นคนโง่ แต่ข้าไม่แคร์ ข้าชนะ และข้ารู้สึกดีมาก มันคุ้มค่าทั้งหมด บรรพบุรุษมังกรพยักหน้า คนธรรมดาถูกชื่อเสียงบดบัง และมองไม่เห็นคุณค่าของการชนะ แต่เจ้ากลับรู้คุณค่าในการเป็นอันดับหนึ่ง และได้สิทธิ์ที่จะเป็นลูกศิษย์ของ Decimating Dragon Ancestor ฮัม คิ้วของบรรพบุรุษมังกรเย็นลง หยดเลือดที่ลุกไหม้หยดหนึ่ง บินออกมาจากระหว่างคิ้ว มันระยิบระยับเหมือนทับทิม ขณะที่มันตกลงบนหน้าผากของเย่ หลิน จากนั้นบรรพบุรุษมังกรก็ใช้กรงเล็บขูดด้านหลังคอ และออกมาพร้อมกับเกล็ดแหลมคม เกล็ดย้อนที่แข็งที่สุดเหมือนผ้านวมขนาดใหญ่ เขาปูมันทับเย่ หลิน จากนั้นบรรพบุรุษมังกรก็หายใจออกมาเป็นเปลวไฟสีทองใส่เด็ก หลังจากผ่านไป 49 วันเต็ม ผู้สืบทอดบรรพบุรุษมังกรตัวจริง คนที่เราเห็นวันนี้เกิดขึ้นมา เขายังสืบทอดเส้นทางของอาจารย์ คือการชนะ การแพ้ครั้งหนึ่งหมายถึงการสูญเสียทุกอย่าง เมื่อลืมตา เย่ หลินไม่มีความลังเลเหลืออยู่ในดวงตา เขารู้เส้นทางของตัวเอง ความเชื่อของตัวเอง การกระโดดไปมาจากกลอุบายหนึ่งไปยังอีกกลอุบายหนึ่ง ไม่ใช่สไตล์ของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับลูกศิษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่สำคัญเพียงอย่างเดียว คือการชนะ แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ที่ดุร้าย เขาแค่ต้องเดิมพันทุกอย่างและชนะ จิตวิญญาณของเย่ หลินถูกยกขึ้น และทำให้แม้แต่โจว ฟานยังต้องสั่นคลอน เฉียวเออ ระวังไว้ เจ้าหนุ่มคนนี้ตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่หลงกลอีกต่อไป คราวนี้เรากำลังต่อสู้จนถึงที่สุด โจฟานเตือน เขาเคยเห็นคนที่มีความมุ่งมั่นเหมือนเย่ หลินมาแล้ว และพวกเขาทั้งหมดเป็นหนามใหญ่ที่ต้องจัดการ เขาต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปั๊บ เย่ หลินประสานมือเข้าด้วยกัน ขณะที่เขาผ่านการทำสัญญาณต่อเนื่อง เมื่อเขาทำเสร็จ ร่างกายทั้งหมดของเขาระเบิดด้วยพลัง Decimating Golden Flame ที่ทรงพลัง พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทะเลไม่มีที่สิ้นสุด โจฟานตกใจ เขากำลังพยายามทำอะไรกันแน่ Exalted Double Dragons ยังตะลึงไปด้วย พวกเขาเห็นได้ว่า เย่ หลินมีความปรารถนาที่จะชนะในดวงตา ความปรารถนาที่ขับเคลื่อนให้เขาเป็นบ้า ฮู้ เย่ หลินทำสัญญาณสุดท้าย และกระแสเปลวไฟสีทองก็หมุนรอบๆเขา และภาพของมังกรขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา แสดงเขี้ยวและความดุร้าย นรกเปลวไฟรวมตัวกันรอบๆหัวมังกร และพร้อมที่จะโจมตีทุกวินาที นี่ นี่ หวูชิงชิวอ้าปากค้าง นี่คือ soul scorching หรือ น้องชายจะเผาจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อชนะหรือ อะไรนะ สาวกของ Ultimate Clarity Sect ไม่เชื่อ นั่นใช้เฉพาะเมื่อคนเราต่อสู้จนถึงที่สุด ถ้าไม่ระวัง เขาอาจเผาจิตวิญญาณทั้งหมดของตัวเองไป ศัตรูแค่หลอกเขาได้สองครั้งด้วยกลเท่านั้น ทำไมเขาถึงใช้การโจมตีที่แน่นอนแบบนี้ นี่มันสุดโต่งเกินไป พวกเจ้าไม่เข้าใจ นี่คือน้องชายตัวจริง หวูชิงชิวส่ายหัว และถอนหายใจ พวกเจ้าลืมการแข่งขันสาวกภายนอกนั้นหรือ น้องชายเป็นคนแรกที่เข้าสู่นิกายภายในได้อย่างไร คนอื่นๆ นึกถึงการต่อสู้อันโหดร้ายเหล่านั้น และพยักหน้า ข้าไม่เคยเห็นคนบ้าระห่ำกว่านี้ในชีวิต เพื่อชนะเขาเดิมพันชีวิตจนทำให้ทุกคนกลัวจนฉี่ราด เขาแม้กระทั่งเอาชนะสาวกภายนอกอันดับแรกได้ แต่เขาทำร้ายร่างกายของตัวเองเพื่อทำมัน ผู้อาวุโสนิกายภายในเห็นเขาพังและไม่ต้องการเขา จากนั้นเขาก็ขอให้พี่ชายนำเขาไปยังดินแดนลับ แล้วหลังจาก 49 วัน เขากลับมาเป็นอัจฉริยะตัวจริง นี่ทำให้ผู้คนพูดถึงดินแดนลับว่า ไม่เพียงเป็นสวรรค์ในการฝึกจิตวิญญาณ แต่ยังรวมถึงร่างกายด้วย น่าเสียดายที่มันไม่เคยได้ผลกับใครอื่น สิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้คือ หลังจากที่ข้าเห็นการต่อสู้อย่างสิ้นหวังของเขา เนื่องจากเขาปรารถนาที่จะไปดินแดนลับ ข้าเลือกที่จะตอบสนองความปรารถนาสุดท้ายของเขา แต่เมื่อข้าทิ้งร่างกายของเขา ข้าเร็วๆนี้พบว่ามันหายไป ข้าเคยคิดว่ามีคนเอาไป เพียงแต่จะพบว่า 49 วันต่อมา เขาเข้าสู่นิกายภายใน ข้าเชื่อว่ามีความลับจริงอยู่ในนั้น แต่เขาไม่อยากบอกใคร ถอนหายใจ หวู่ชิงชิวพูด ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่านั่นคือที่ที่เขาพบเส้นทางของตัวเอง ตอนนี้จิตใจของเขากลับไปยังเวลานั้น และเขาเห็นโจฟานเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขา ทุกคนหันไปมองเย่ หลินและพยักหน้า ตั้งแต่เย่ หลินเกิดใหม่ ไม่มีใครบังคับให้เขาแสดงทุกอย่างที่เขามี จนกระทั่งโจฟานมา นั่นคือเหตุผลที่เด็กกลับไปยังเวลานั้นเมื่อเขาเดิมพันชีวิต ลมเย็นและอากาศร้อนแรง พัดผ่านโจฟาน ผู้ที่กำลังย่นคิ้วอย่างหนักกับปัญหาที่เขาเผชิญ พลังดังกล่าวชัดเจนว่ามุ่งหมายสำหรับเขาและเฉียวเออด้วยกัน เขาหยุดพยายามจัดการกับเราทีละคน และต้องการจบเราด้วยกัน นี่คือคนบ้าไม่ว่าจะมองจากมุมไหน วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับทีม คือการเลือกพวกเขาออกมาทีละคน การกำจัดพวกเขาทั้งหมดในเวลาเดียวกันนั้น อันตรายเกินไปและแพงเกินไป อย่างไรก็ตาม เย่ หลินเป็นผู้สืบทอดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ในสายตาของเขา การชนะคือทุกอย่างและคุ้มค่ากับทุกอย่าง เฉียวเออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าต้องอยู่ข้างหลังข้า ข้ารับได้ โจฟานเตือนอย่างระมัดระวัง เฉียวเออพยักหน้า แม้จะมีแสงแปลกๆในดวงตาของเธอ